ส่วนใหญ่กองทัพอยุธยาเป็นฝ่ายยกขึ้นไปตีนครเชียงใหม่ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดเท่าไหร่ ก็เลยทำให้พระบรมไตรโลกนาถนั้นทรงปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่ โดยสร้างความเป็นมิตรกับล้านนาแทน ก็เลยทำให้สงครามนั้นยุติลงชั่วขณะหนึ่ง เออ ก็คือในเมื่อที่ทำสงครามกันไปเรื่อยๆก็แบบ เออ มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้เขาเป็นประเทศราชสักที เหมือนเราชนะก็ไม่เชิง แพ้ก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ย เออ สุดท้ายก็เลยอ่ะงั้นมันเป็นเพื่อนกันดีกว่า มาเป็นมิตรกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ อืม แต่น้องๆสังเกตตรงนี้ระยะหนึ่งนะ ชั่วระยะหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าหลังจากนั้นเป็นมิตรกันไปตลอด แต่หลังแต่คือเฉพาะในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ อ่ะ ในช่วงเวลาที่อยุธยาเข้มแข็งและได้ขึ้นปกครองล้านนา ในฐานะประเทศราช แล้ววันหนึ่ง อยุธยาก็ทำสำเร็จ เออ คือในช่วงของพระชัยราชาธิราช และพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งก็เป็นสองพระมหากษัตริย์ที่มีความสามารถเก่งกล้ามากๆ ก็สามารถครอบครองล้านนาได้สำเร็จ เออ จากนั้น พอจบ สมัยพระนเรศวรไปปุ๊บ ล้านนาก็ได้แยกตัวออกไปเป็นอิสระ เออ สุดท้ายแล้วก็ตกเป็นอำนาจอยู่ภายใต้อำนาจของพม่าไป เพราะว่าพม่าก็อยากได้ล้านนาเหมือนกัน คนไทยกับพม่าก็แย่งตีล้านนากันไปตีล้านนากันมา ก็น่าสงสารเหมือนกันเนาะ เออ แต่สุดท้ายแล้ว ก็ล้านนาก็ได้ก็เป็นของไทยมาจนถึงปัจจุบันก็คือเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะคะ อืม อืม สลับกันไปสลับกันมาด้วยนะ อ่ะ ต่อไป ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับล้านนาก็สิ้นสุดลง เมื่อกองทัพพม่ายกกำลังเข้ามายึดครองนครเชียงใหม่ ก็เลยทำให้ล้านนาตกไปเป็นประเทศราชของพม่าโดยเด็ดขาด จนสิ้นสมัยอยุธยากันเลยทีเดียวตั้งไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั่นเอง ก็ความจริงก็แค่สี่ปีเท่านั้น <laughs> อ่ะ อืม ความสัมพันธ์นั้นสะบั้นหันลง <laughs> หมายถึงว่าหยุดเลย เพราะว่าพอพม่าได้อายุล้านนาไปเป็นประเทศราชปุ๊บ เราก็ทำอะไรกับล้านนาไม่ได้แล้ว เราก็จะไปมีความสัมพันธ์อะไรกับเขาไปติดต่ออะไรเขาก็ไม่ได้แล้ว เพราะถูกพม่าแย่งไปแล้ว พม่าเป็นศัตรูของเรา แล้วก็ เลยขาดความสัมพันธ์กันไปตั้งแต่ปีนั้นน่ะนะคะ ไปจนถึงสิ้นสมัยอยุธยาเลยก็คือปี สองพันสามร้อยสิบ นั่นเอง อืม ต่อไปมาดูความสัมพันธ์กับหัวเมืองมาลายูบ้าง ไปดูภาคเหนือแล้วก็ลงมาดูภาคใต้ อ่ะ ภาคใต้ เรามีความสัมอยุธยามีความสัมพันธ์อะไรกับหัวเมืองมาลายูทั้งหลาย หัวเมืองมาลายูที่สำคัญในอยุธยานะคะ ก็ได้แก่หนึ่งเมืองมาลากา ก็คือปัตตานี อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษ เมืองมาลากาก็จะน่าจะอยู่แถวมาเลเซีย อ่ะสองปัตตานีสามไซบุรี อ่ะแต่ก็ยังมีอีก อันนี้คือเมืองที่สำคัญสำคัญ ความสัมพันธ์ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับหัวเมืองเหล่านี้ ก็จะมีทั้งทางด้านการค้าแล้วก็การทำสงครามด้วย อืม โดยกรุงศรีอยุธยานั้นมุ่งขยายอำนาจอีกแล้วอ่าเข้าควบคุมเมืองมะละกาเพื่อให้เป็นศูนย์กลางของการค้าในแถบคาบสมุทรมาลายู เพราะว่าเมืองมะละกานั้นมีท่าเรืออ่าแล้วก็เป็นที่ที่มีพ่อมันเป็นทางผ่านของการเดินเรือของพ่อค้าชาวต่างประเทศต่างๆ เพราะฉะนั้นก็จะคลึกแบบมันก็จะคลึกครื้นมากค่ะแบบเออมีมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนตรงนั้นมันจะเป็นคล้ายๆแบบ cosmopolitan ก็คือแบบอ่าที่ที่มีคนหลายชาติหลายภาษามาอยู่รวมๆกันมีสถานีการค้ามีอะไรมากมายตรงเนี้ยเอออยุธยาก็อยากได้ไงเห็นว่ามันเจริญเออมันดูแบบ ดูน่าจะมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะได้อะก็ต้องแบบก็คือต้องการครอบครองเมืองมะละกาเป็นประเทศสลาดอะนะคะอืมเพราะบางครั้งการที่เราจะครอบครองเมืองประเทศไหนเป็นประเทศสลาดอยู่ๆไปขอเขาไม่ได้เราต้องไปสทำสงครามพอทำสงครามเนี่ยใครแพ้ใครชนะคนคนแพ้ก็ต้องยอมนอบน้อมกันไปอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นวิธีการในการล่าเมืองประเทศสลาดนั่นเอง อ่ะต่อไปกองทัพกรุงศรีอยุธยานั้นยกไปตีเมืองมะละกาหลายครั้งโดยเฉพาะในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทำให้หัวเมืองมลายูอื่นๆนั้นก็ต้องยอมอ่อนน้อมไปด้วยเออเพราะว่าหัวเมืองอื่นก็อยู่ใกล้ๆกันและอย่างถ้าเมืองไหนเนี่ยมีความที่มีความแข็งแรงคือแต่ละเมืองก็จะก็จะต้องมีความสัมพันธ์กันในในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอย่างเช่นมะละกานั้นอยู่รอบๆมีอะไรบ้างมีปัตตานีมีไซบุรีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ใครใหญ่กว่ากันก็ต้องมีและก็ต้องรู้ว่าเมืองไหนเขาเกรงใจเมืองไหน เพราะฉะนั้นพออยุธยาเนี่ยมาตีมะละกาปุ๊บเมืองที่เป็นน้อยกว่าเมืองเล็กๆน้อยๆกว่ามะละกาก็จะต้องย่อมเกรงกลัวอยุธยาไป โดยปริปริยายอ่ะเพราะแบบขนาดมะละกาเขายังสู้ไม่ค่อยได้เลยเกิดมะละกาไปแพ้อยุธยาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอยุธยาก็ต้องใหญ่กว่าถูกไหมก็ต้องยอมไปด้วยเพราะว่าสงครามมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นมันก็มีแต่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ยอมเสียผลประโยชน์อะไรเล็กๆน้อยๆดีกว่าแบบรักษาแผ่นดินหรือว่าสิ่งประชาชนหรือว่าผลประโยชน์ส่วนใหญ่เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่สุดท้ายการที่ อยุธยานั้นอยากได้มะละกานะอยากได้มะละกาหนาแต่ด้วยระยะทางที่มันห่างไกลกันมาก ก็เลยทำให้ควบคุมดูแลไม่ถึง เออ คือสุดท้ายไปตีเขาได้ก็ทำอะไรไม่ได้ มันควบคุมกันยาก มันอยู่ไกลกันเกินไป อยุธยาก็เลยมอบมะละกาให้กับนครศรีธรรมราชทำหน้าที่แทน อืม แต่ก็หมายถึงว่ามะละกายังเป็นประเทศสลาดนะ แต่ว่ามันควบคุมไม่ได้อะคนควบคุมก็เลยกลายเป็นนครศรีธรรมราชแทน อือฮึ ต่อไปหัวเมืองมาลายูนั้นก็จะมีความสำคัญต่อกรุงศรีอยุธยาในด้านเศรษฐกิจการค้าเลยแน่นอนที่สุดใช่ไหมเพราะมันมีท่าเรือไงต้องการให้เป็นเมืองท่า แต่ว่าห่างไกลกันมากนั่นแหละอย่างที่บอกก็เลยทำให้อำนาจของอยุธยาในดินแดนนี้มันเลยไม่ค่อยมั่นคงแบบควบคุมยากอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะหนีไปเป็นของใครก็ได้แบบ เมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไกลหูไกลตา ดังนั้นในช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยาเมืองมะละกาก็เลยตกเป็นของโปรตุเกสค่ะ เออ เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มแบบยุโรปยุโรปแล้วปะเออเมืองมะละกาก็เลยตกเป็นของโปรตุเกส ส่วนหัวเมืองอื่นๆนั้นก็ยังคงเป็นประเทศสลาดของไทยไปตลอดสมัยอยุธยา ก็คือโปรตุเกสเขาก็เอาไปแค่มะละกาอย่างเดียว เมืองอื่นอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ อ่ะ มาที่ความสัมพันธ์ของจีนกับจีนบ้าง กรุงศรีอยุธยานั้นมีความสัมพันธ์กับจีนในลักษณะของรัฐบรรณาการ เออ รัฐบรรณาการคืออะไร น้องๆก็ น่าจะจำได้กันอยู่ไหมล่ะ ไอตอนที่พี่สอนไปก็คืออ่าประเทศที่เป็นประเทศสลาดเนี่ยก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้ประเทศที่ เรา เขาเรียกว่าอะไร ประเทศที่เราแบบยอมรับหรือว่า เออนับถือหรือเราด้อยกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาเครื่องราชบรรณาการไปมอบให้เขาเพื่อที่เขาจะได้เอ็นดูเมตตาเราบางทีเขาก็เอื้อประโยชน์ให้กับเราบ้างในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างอยุธยากับจีนเนี่ยอยุธยาใหญ่แล้วในแถวแถวนี้แต่กับถ้าสู้กับจีนอยุธยาก็สู้ไม่ไหวจีนนั้นก็ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นอยุธยาก็เลยส่งเครื่องราชบรรณาการยอมอ่อนน้อมต่อประเทศจีนเพื่อ เพื่อที่จีนจะได้อำนวยความสะดวกทางการค้าให้เป็นการตอบแทน อืม นั่นแหละ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันก็ต้องมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ตลอดเลยทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม อ่ะ ต่อไป การจะการเจริญความสัมพันธ์ทางการทูต กับจีนครั้งแรกเนี่ย ก็เกิดขึ้นในสมัยของพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ในช่วงก่อตั้งอยุธยา น้องไม่ต้องจำพศก็ได้แต่จำไว้ว่า เป็นรัชกาลของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดก็พอ ก็คือพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วเราได้อะไรไหม